ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่า สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจของโซโลม่อนกันนะครับ เรื่องราวของปีศาจตนนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ Vassago ปีศาจตนที่สามในแดนนรกครองตำแหน่งเจ้าชายผู้เกรียงไกรคุมแดนทางเหนือมี ยี่สิบหก พยุหเสนาภายใต้บังคับบัญชา Vassago มีลักษณะคล้ายคลึงกับอากาเรสตรงที่เป็นปีศาจที่มีคุณธรรมเหมือนกัน Vassago นั้นมีหน้าตาที่แท้จริงเป็นอย่างไรก็ยังไม่มีการระบุเป็นที่แน่ชัดแต่มีคำอธิบายโบราณไว้สองอย่าง อย่างแรกว่าเป็นชายตาบอดที่อยู่บนหลังของจระเข้มีเหยี่ยวในกำปั้นขวา และอย่างที่สองว่าไว้ว่าเป็นมังกรสีเลือดขนาดใหญ่ปีกสีแดงมีสีขาเขี้ยวยาว Vassago สามารถบอกเหตุการณ์ในอดีตและอนาคตให้แก่ผู้ที่เรียกตนออกมาได้และยังสามารถเรียกสิ่งที่หายไปหรือซ่อนอยู่ออกมาได้ Vassago จะมีพลังมากที่สุดในช่วงเดือนเมษายนเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Vassago หนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจของโซโลม่อนนะครับสำหรับคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ